พอเราเปิดปุ๊บเราไปตัดสายความเร็วออก จอมันก็จะมาเหมือนเดิม สวัสดีครับ วันนี้มา จริงๆแล้วจะสอนวิธีการใช้ไอ้ Miracast นะ Miracast บนรถ Fortuner สองพันยี่สิบ นะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะไป test ไอ้นี่ให้ดูก่อนว่าวิธีการใช้งานใช้ยังไงนะครับ ตัวปลดล็อกหน้าจอนะ ตอนนี้รถใส่ใส่ P อยู่นะครับ แล้วก็จอยังขึ้นอยู่นะ เดี๋ยวผมจะเปิดวิดีโอผมเล่นนะ แต่ขออนุญาตไม่เปิดเสียงนะ มันจะได้คุยกันรู้เรื่อง
สวัสดีครับ ผมช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel
อ่าตอนนี้เสียงมาแล้วนะครับ เห็นไหม
ช่างประจำร้านเรด
โอเค แล้วเดี๋ยวเราเบาเสียง เดี๋ยวมันจะงงกัน โอเคครับอ่ะเดี๋ยวรบกวนพี่ขับรถเลยครับ ตอนนี้นะครับ จอมันติดกันอยู่นะ แล้วก็มันมีสวิตช์อันนี้ใส่เพิ่มขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ว่าจะโฆษณาช่องตัวเองนะ แต่เปิดช่องอื่นเนี่ยแม่งติดลิขสิทธิ์เรื่องของเรื่องอะ ขี้เกียจมานั่งลบเสียงออกอีก เนี่ยนะครับ มันจะมีสวิตช์นะ สวิตช์ไว้ปิดเปิดนะ เดี๋ยวผมจะทำให้มันจอมันดับก่อนนะ โอเคครับ หักสายเลยครับ เห็นนะครับ อันนี้อันนี้ YouTube นะ ไม่ต้องตกใจนะ นี่คือ YouTube นะ เนี่ยพอรถวิ่งปุ๊บมันขึ้นแบบนี้นะครับ เห็นไหมวิดีโอไม่สามารถใช้ขณะเคลื่อนที่ได้นะครับ เราให้สับสวิตช์นะครับ จากศูนย์นะ เป็นหนึ่งนะ พอสับสวิตช์ปุ๊บ มาไหม เห็นไหมจอมาแล้ว เพราะฉะนั้นขับรถแล้วจะดูได้ ทีนี้เราจะไปไหนเราใช้อันนี้ได้ละนี่ สะท้อนหน้าจอภาพมาอย่างนี้ ส่วน Miracast เดี๋ยวจะไปอธิบายให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ตัว ตัวนี้ไอตัวสวิตช์เนี่ยที่วิธีการทำงานของเขานะครับ คือว่าเวลารถวิ่งมันจะมีสายเส้นหนึ่งที่จับความเร็วนะครับ พอจับความเร็ว พอความเร็วมันได้ระยะปุ๊บจอมันจะตัดออกอย่างนี้เนี่ยพอผมปิดปุ๊บรถมันจับได้แล้วว่ารถมันวิ่งอยู่มันจะตัดออกใช่ไหมพอเราเปิดปุ๊บเราไปตัดสายความเร็วออก จอมันก็จะมาเหมือนเดิม แต่ข้อเสียของระบบนี้ข้อเสียของการติดไอสายตรงนี้นะครับ คือว่าถ้ารถเนี่ยเวลาวิ่งเวลาขับนะครับ เวลาขับเร็วๆอ่ะ เสียงวิทยุมันจะดังขึ้นมาเอง เหมือนเหมือนดังมาสู้กับเสียงเครื่องอ่ะ พอเราใส่ระบบเนี่ย วิทยุจะไม่ดังเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไม่ใช้ก็ปิดมันก็ได้นะ หรือว่าจะเปิดทิ้งไว้อันนี้แล้วแต่ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการสะท้อนหน้าจอนะครับ ของโทรศัพท์นะ ตอนเนี้ยคือไอจอเนี่ย มันจะมีสามระบบเลยนะ บอกก่อนนะว่าอันนี้ใช้ไม่ได้นะ โทรศัพท์ iPhone ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้สะท้อนหน้าจอไม่ได้เพราะว่าเวลาสะท้อนอ่ะ เวลาเราดู YouTube แล้วมันชอบดับ คือมันมันมันยังไงก็ไม่ได้อ่ะ มันจะต้องใช้อุปกรณ์รับภาพของตัว iPhone เองนะครับ อ่า ตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ อันนี้มันมี Miracast นะ เมื่อสักครู่นี้ผมหายังไงก็หาไม่เจอ หาแบบคนมึนอ่ะ เราเข้ามาที่เมนูก่อนนะครับ การตั้งค่านะ เรามาเปิด Wi-Fi รถก่อนนะ เห็นไหมไม่มี Wi-Fi เห็นไหม เปิด Wi-Fi ก่อนนะครับ Miracast มันเขียนว่าปิดอยู่ใช่ไหมตอนแรกผมก็มึนอยู่ตรงเนี้ย ทีนี้พอเปิดเสร็จไอ้รถเนี่ยมันมีระบบ Android Auto ด้วย Android Auto จะผ่านสายนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ต่อ Android Auto ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะ ผมจะใช้ Miracast นะครับ เราแตะที่ Miracast นะกดเข้าไปปุ๊บ ให้มันรอหาอยู่อย่างนี้นะ ค้นหาอุปกรณ์นะครับ ทีนี้เรามาที่โทรศัพท์ โทรศัพท์จะต้องเป็น พวกโทรศัพท์ Android นะครับ อันนี้เป็นหัวเว่ยเมทยี่สิบนะครับ ดึงลงมา แล้วก็ดึงลงมาอีก มันจะมีนี่ครับ การฉายภาพแบบไร้สาย เห็นไหม แล้วมันก็หาอยู่ รอมันหาแป๊บหนึ่ง อ่ะเครื่อง เครื่องอันนี้มันตัดแล้ว มันหานานปุ๊บมันตัดแล้ว หาอีกครั้ง อ่า นี่เจอแล้วนะครับ คามัลติมีเดีย แปะเข้าไปเลย กำลังเชื่อมต่อ มาอ่าอนุญาต นี่เครื่องมันจะถามอนุญาตไหม โอเค มาแล้วนะครับ โทรศัพท์มายังไงเครื่องมาอย่างนั้น ระบบ Android CarPlay นะครับ มันต้องเสียบ มันจะต้องเสียบโทรศัพท์ผ่านสายเข้ากับเครื่องนะ แล้วมันดูได้แค่ map เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ Mirror Link เนี่ย มันสามารถ ดู map ได้ในนี้ด้วย อันนี้ดู YouTube ได้นะครับ แต่ว่าพอเราพอเราทำแบบนี้แล้วอ่ะ พอเรา Mirror Link ขึ้นมาแล้วอ่ะ แล้วรถวิ่งอ่ะ ภาพมันจะตัดนะครับ เราจะต้องมีอุปกรณ์เสริมอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นชุดสายปลดล็อกจอนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ บางร้านเขาก็จะมีระบบตัดต่อกับสายเดิม แต่ว่าผมอาจจะมีสายที่เป็น Y socket เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรข้างข้างหลังเครื่องเลย เราสามารถใช้สายอันใหม่มาต่อได้เลยนะครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ